ลิเดียแมทธิวสยบข่าวลือขาเตียงหัก พร้อมโมเมนต์หวานฉลองรัก ยี่สิบ ปี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของคู่รักคนบันเทิงขวัญใจมหาชน อย่าง LydiaSarunrat และ MatthewDean ที่ช่วงนี้มีข่าวคราวออกมาให้ได้พูดถึงกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ต้องบอกว่าคู่รักคู่นี้เป็นที่จับตามมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ เพราะความน่ารัก ความเป็นธรรมชาติ และการที่ทั้งคู่ดูแลเอาใจใส่กันและกันมาโดยตลอด ทำให้แฟนคลับหลายคนอดที่จะลุ้นตามและชื่นชมไปกับความรักของทั้งคู่ไม่ได้เลยค่ะ ล่าสุดนะคะ มีข่าวคราวที่ทำเอาหลายคนแอบตกใจและเป็นห่วงขึ้นมาทันที เมื่อมีประเด็นข่าวลือออกมาว่า มีคู่รักดาราชื่อดังกำลังจะมีปัญหาถึงขั้นขาเตียงหัก ซึ่งก็มีชื่อของลิเดียและแมทธิวถูกโยงเข้าไปในข่าวลือนี้ด้วยค่ะ แหม ได้ยินแบบนี้แล้วแฟนคลับก็ใจหายกันเลยใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปค่ะ เพราะทั้งลิเดียและแมทธิวไม่รอช้าออกมาเคลียร์ประเด็นร้อนนี้ด้วยตัวเองอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ทั้งคู่ได้ออกมายืนยันอย่างชัดเจนเลยว่า ข่าวลือเรื่องหย่าร้างนั้น ไม่ใช่เรื่องจริงของพวกเขาแน่นอนค่ะ ทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์อย่างอารมณ์ดีนะคะ โดยยอมรับว่าการใช้ชีวิตคู่มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง มีทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ก็เป็นสีสันของชีวิตคู่นะคะ ไม่ได้มีปัญหาใหญ่โตอะไรอย่างที่เป็นข่าวเลย แถมยังเน้นย้ำด้วยว่า ความรักของทั้งคู่ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิม รักกันดีเหมือนเดิมทุกประการ ทำเอาแฟนๆโล่งใจกันไปตามๆกันเลยนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีอีกหนึ่งประเด็นที่ทั้งคู่ค่อนข้างเสียใจ และออกมาพูดถึงอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องราวหลังจากที่ทั้งคู่ได้ตัดสินใจปลดผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่ได้รับความสนใจอย่างมากค่ะ การตัดสินใจปลดผู้จัดการส่วนตัวในครั้งนั้น ก็ทำให้เกิดประเด็นพูดถึงในวงกว้างนะคะ และก็เป็นเรื่องที่ลิเดียและแมทธิวรู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจนี้อยู่เหมือนกัน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่ทั้งคู่ได้เรียนรู้และผ่านมันมาด้วยกันนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาชีวิตคู่ของลิเดียและแมทธิวก็ไม่ได้ราบรื่นไปเสียทั้งหมด มีทั้งเรื่องราวดีๆ และเรื่องราวที่ท้าทายเข้ามาในชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือ ความรัก ความเข้าใจ และการที่ทั้งคู่จับมือกันฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปด้วยกันเสมอค่ะ เรื่องราวของลิเดียและแมทธิวถือเป็นบทเรียนที่ดีให้กับคู่รักหลาย ๆ คู่นะคะ ว่าจะประคองความรักให้ยืนยาวได้นั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยความเข้าใจ การให้อภัย และการสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวล่าสุดของคู่รักลิเดียแมทธิว ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ หวังว่าแฟน ๆ คงจะชื่นใจและสบายใจขึ้นแล้วนะคะ ว่าความรักของทั้งคู่ยังคงแข็งแรงและหวานชื่นเหมือนเดิม